คือคนที่มีจิตใจชนิดที่จะไหลตกไปสู่สิ่งที่เรียกว่ากาม หรือกามารมณ์เท่านั้นแหละ โดยเฉพาะจะเห็นอยู่ในพวกวัยรุ่นทั้งหญิงทั้งชาย หายใจเป็นสิ่งนี้ เรียนก็เพื่อสิ่งนี้ทำงานก็เพื่อสิ่งนี้ ที่เมื่อ เป็นไปหนักเข้าตามลำดับลำดับมันก็มีเบื่อเหมือนกัน หรือบางเวลามันก็มีเบื่อเหมือนกันก็ไปสนใจเรื่องวัตถุบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ แม้แต่ศิลปะวัตถุเป็นต้น แต่เป็นสิ่งที่ยังมีรูปร่างเขาเรียกว่ารูปบริสุทธิ์อย่างนี้ก็เรียกว่าไอ้พวกรูปาวจร หรือรูปาวจรภูมิ จิตใจของเขา มุ่งไป หาความพอใจกับสิ่งที่เป็นเพียงรูปธรรมบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ ซึ่งมันก็มีน้อยคน หรือถ้ามีในคนเดียวกัน ใน วัยเดียวกันนั้นมันก็มีเวลาที่จะสนใจอย่างนั้นน้อย ถ้าสูงไปอีกเบื่อนี้อีกก็ไปยังเรื่องที่ไม่มีรูป สิ่งที่ไม่มีรูปเช่นเกียรติยศเป็นต้นมันไม่มีรูปรูปบุญกุศลเป็นต้นมันไม่มีรูป ก็เลยเรียกว่าพวกอรูปาวจรภูมิ จิตใจของเขาจะ วิ่งตกหาไปใน สิ่งนี้ เช่นคุณย่าคุณยายของเราก็สนใจเรื่องบุญเรื่องกุศล หรือทำไมงั้นก็สนใจเรื่องเกียรติเรื่องอะไรซึ่งไม่ใช่รูป ถ้ามันยังยังฉลาดกว่านั้นอีกมันก็จะสนใจไปยังสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งสุดท้าย คือพ้นไปเสียจากสิ่งเหล่านี้ให้หมด เพื่อปะความเป็นอิสระความว่างของจิตใจนี่ เขาเรียกว่าโลกุตตรภูมิเพราะว่าอยู่เหนือโลก มีจิตใจที่อยากจะดิ้นรนออกไปอยู่เหนือโลกสูงกว่าโลกอะไร นี่ภาษาวัดนำฟังยากๆอย่างนี้ แต่ที่แท้มันก็แสดงข้อเท็จจริงที่แท้จริงอย่างยิ่งในชีวิตของคน กามาวจรภูมิจิตใจคอยจะพลัดตกลงไปในกาม ไอ้รูปาวจรภูมิจิตใจก็คอยจะจะวิ่งไปหาไอ้รูป บริสุทธิ์เป็นที่พอใจ ไม่มีเรื่องกาม อรูปาวจรภูมิก็ไปเรื่องที่ไม่มีรูปไม่ใช่รูป เช่นเกียรติเช่นบุญกุศล ถ้า โลกุตตรภูมิก็มันอยากจะออกไปพ้นจากโลกเหนือการบีบคั้นโดยประการทั้งปวงของโลก เมื่อทั้งหมดมันมีอยู่เท่านี้ แล้วพวก มหาวิทยาลัยรู้เท่าไรวัยรุ่นในมหาวิทยาลัยรู้เท่าไร แล้วผมจะพูดว่ารู้เท่าที่เขียด รู้เรื่องรอยควายของตัวนี่ คุณจะว่าจริงหรือไม่จริง ว่าจะโกรธหรือไม่โกรธ ถ้าเห็นว่าจริงมันก็เป็นเรื่องที่จะต้อง พยายามต่อไปให้มัน มากกว่ารอยควาย หรือหนองน้ำเล็กๆสำหรับเขียดหรือกบ ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าถูกแล้ว ที่เราจะมาอบรมวิชาความรู้ ทางธรรมะกันในลักษณะอย่างนี้บ้าง ในส่วนรู้มันก็จะได้รู้จากสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นมันกว้างออกไป ที่ในส่วนการปฏิบัติ ก็จะมีโอกาสฝึกฝน สิ่งที่เรียกว่าการบังคับตัวเองหรือการเคารพนับถือตัวเองอะไรก็ตามให้มันมากขึ้น ตัวอย่างง่ายๆเช่นคุณต้องมา นั่งกันตรงนี้ตั้งแต่ตีสี่ ซึ่งคุณก็ไม่ค่อยอยากจะทำต้องบังคับตัวเองมันจึงจะตื่นได้อย่างนี้แล้วมามามาประชุมกันที่นี่ในเวลาที่ยังอยากจะนอนนี่อยู่ได้ ก็เป็นเรื่องฝึกการบังคับตัวเอง ซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสจะฝึก อยู่ที่กรุงเทพก็ฝึกได้แต่แล้วก็ไม่ฝึก เพราะไม่ไม่มีความจำเป็นหรือไม่มีระเบียบหรือข้อตกลงที่ว่าจะฝึก เมื่อตกลงมันก็ทำลายข้อตกลงเสีย นั้นขอให้ถือเป็นโอกาสสำหรับการ ฝึก ทุกอย่างที่ควรจะฝึกเช่นการบังคับตัวเอง